วันนี้ขอนอนก่อนนะไม่ไหวแล้ว
<laughs>
คืนนี้ต้องหนักหน่วงแน่ๆคืนนี้ต้องกลับเที่ยงคืนอีกแล้วว่าเซ็ง เพราะงานที่จบสองทุ่มแต่ว่า
กลับ กลับสามเก้าอีกเหรอ
มาขึ้นรถไม่ทัน
<laughs>
มาขึ้นมัน งานเลิกสองทุ่มขึ้นรถสองทุ่มครึ่ง
ไม่ทันละ
แล้วต้องรออีกสองชั่วโมงกว่ารถจะส่ง
เนี่ย
พี่เอไม่ทัน พี่เอไม่ทันใช่ไหม
เขามีแปดหกอีกขบวนวันนี้
อ๋อเดี๋ยวมาสายเหรอ
แปดหกมันเลทมา
อ๋อเหรอ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง ต้นทางสถานี Su-ngai Kolok สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
รถมาก่อนเวลานะครับ จอดรอเวลาออกเล็กน้อย
แปดเจ็ดสองได้เวลาครับผมเจอนะครับ
เหนือกันได้ครับ นี่ครับเด็ก ขอรอหนึ่งเจ็ดสองลงเหนือบ้านโป่งปิดการเรียบร้อยเบี่ยงขวาเลยครับว่างครับ